เบิ่งพี่น้อง มืดฝน นี่ทุกคน วันนี้เราก็จะมา สุกแล้วเรียบร้อย มาเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สามีก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดต้มหวานหมากสาลี่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เอื้อยคันตาลี่เพิ่นอยากกินต้มหวานพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยบอกว่าสามีต้มเนาะ เดี๋ยวหน้าตาของต้มหวานสามีสิเป็นแนวใดนั้น ก็ไปติดตามรับชมรับเบิ่งพร้อมเดียวเลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่นเฮ็ดหวานหมากสาลี่นะพี่น้องนะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวสามีสิไปหาซื้อน้ำตาลกับกะทิพี่น้องเนาะ หมากสาลี่แม่นเฮามีแล้วนะ ยังน้ำตาลกับกะทิ เดี๋ยวเฮาก็สิไปซื้อกะทิกับน้ำตาลมาเสิร์ฟต้มหวานก่อนพี่น้อง อันนี้ได้เงินมา 100,000 เดี๋ยวเฮาก็สิมาซื้อเครื่องอยู่ร้านข้างๆ กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่เครือกับเพื่อนสามีนี่แหละนะ มื้อนี้ก็บรรยากาศสิครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ช่วงฤดูฝนแล้วนะ ฝนก็ตกแล้ว ฝนตกหลายแล้วเนาะ ขาดแต่ฝนมีตกพี่น้องเอ้ย ทางก็ยากทันทีทันใด น้ำโซะไปเป็นฮ่องอันนี้เลย ทางบ้านสามีนะ ทางยากพี่น้อง ยามฝนละ
นี่พี่น้อง เฮาได้ของมาแล้ว สองอย่างนี่แม่น 44,000 กีบพี่น้อง เฮาก็ได้เงินทอนมานะ ยังเหลืออยู่ 66,000 กีบ
เราก็ได้ของมาแล้ว แล้วก็เงินทอน ตอนนี้ก็มาเฮือนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเฮาไปลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะ แล้วก็มี FC ผู้หนึ่งมาคอมเมนต์ว่า น้องหมีน้อยพูดภาษาไทยหน่อย น้องหมีน้อยพูด คนไทยฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
นี่นะทุกคน ก็จะเป็นคอมเมนต์ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวมื้อนี้สามีน้อยก็สิมาเว้าภาษาไทยหนึ่งคลิปพี่น้องเนาะ ถืกหรือผิดก็ติชมมาได้นะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำหวานกินนะ ทำน้ำหวานข้าวโพด เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้น้องหมีน้อยจะมาพูดไทยหนึ่งคลิปนะทุกคน พูดผิดหรือพูดถูกคำไหนก็ติชมกันมาได้นะคะ อันนี้คือข้าวโพดของเราที่เราจะมาทำน้ำหวานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปซอยกัน ก่อนอื่นเราก็จะไปซอยข้าวโพดให้เป็นชิ้นเป็นตอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย นี่นะทุกคน อันนี้ก็คือกระซามข้าวโพดของเรา แล้วเราก็เตรียมกระซามอีกใบหนึ่งมานะ แล้วเราก็มาซอยข้าวโพดกันเลย นี่นะทุกคน ตอนนี้ข้าวโพดของเราก็ซอยเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปต้มกันเลยค่ะ ส่วนตัวนี้สามีจะไปเอาให้เป็ดให้ไก่ เราก็เตรียมหม้อมาเลย ใส่ข้าวโพดลงไป เต็มเลย
ใส่ข้าวโพดลงไปแล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล
ความหวานก็ตามความชอบของแต่ละคนเลยนะ ส่วนสาวหมีน้อยก็จะใส่ไปครึ่งโลนะทุกคน ก็จะไม่หวานมาก เพราะว่าข้าวโพดของเราก็เต็มหม้อเลย และข้าวโพดก็มีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว ต่อมาเราก็ใส่กะทิลงไปเลย ตัวนี้จะเป็นกะทิซาวเกาะ น้องหมีก็จะซื้ออยู่ในร้านค้าใกล้บ้าน ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 19,000 กีบนะทุกคน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 10 กว่าบาท ช่วงนี้ทางบ้านน้องหมีของขึ้นมาก ข้าวของเครื่องใช้ราคาแพงขึ้นทุกวันทุกวัน ก็ยังดีที่น้องหมีอยู่แถวชนบท ก็เลยไม่ได้ใช้จ่ายมากมายเท่าไหร่ เพราะของกินส่วนมากเราก็หากินเองนะทุกคน ถ้าหากอยู่ในเมืองก็ไปซื้อของแถวตลาด อะไรก็ซื้อ อะไรก็ซื้อ
ถ้ามีรายได้น้อยคงจะอยู่ยาก
ทางบ้านพี่ๆ FC ของแพงอยู่บ่
กลับมาที่น้ำหวานของเฮาทุกคน เฮาก็ใส่กะทิลงไปหมดกล่องเลยนะ กล่องนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 250 ml สามีก็เอาน้ำค้องเลยทุกคน ของซื้อมาแพงต้องใช้ให้คุ้ม ใส่กะทิแล้วก็คนๆ ให้มันทั่ว สีสันก็สวยน่าทานมากเลยทุกคน ใส่กะทิเสร็จแล้วก็ปิดฝา แล้วเราก็มาจุไฟเข้า ทางบ้านน้องหมีก็จะดังฟืน บางครั้งเราก็ใช้เตาถ่าน แต่ช่วงนี้ถ่านหมดแล้วเราก็เลยดังฟืนนะทุกคน เพราะว่าที่บ้านสามีไม่ได้จูดถ่านเองนะ เราก็ซื้อของเพิ่นมาพี่น้อง หมดแล้วก็ดังฟืนเอาเนาะ ทางบ้านน้องหมีตอนนี้ถ่านก็อยู่ที่กระสอบละ 25,000 กีบ แต่ก่อนตอนที่เงินบาทยังไม่ขึ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ
กระสอบละ 10,000 กีบ
เป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าบาทนี่เองแหละ ก็ยังว่าแหละ ช่วงนี้อะไรก็ขึ้นทุกๆ อย่าง
เราดังไฟติดแล้วเราก็ค้างหม้อขึ้นเลยนะทุกคนนะ
คราวนี้ก็รอแค่ให้มันสุกแล้วก็เอาลงมากินได้เลย สำหรับวิธีการทำน้ำหวานของสาวหมีก็ง่ายนิดเดียวแค่นี้แหละพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดยุ่งยากหลายวิธีหลายขั้นตอนเลย วัตถุดิบก็มีแค่สามสี่อย่าง ส่ำนี้ก็แซ่บอร่อยแล้วล่ะเนาะ ระหว่างที่รอท่าน้ำหวานของเฮาสุก เฮาก็นั่งเฝ้าวีไฟใส่พร้อมพี่น้อง ดังไฟใส่ลุกๆ เลยให้มันสุกไว จะได้กินเร็วๆ ระหว่างนั้นน้องหมีก็จะมากวาดเฮือนนะทุกคน เฮือนก็ฮกๆ แน่น้อยหนึ่งเนาะ อยู่กันหลายๆ คนเลยนะ ครอบครัวน้องหมีตอนนี้ก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ที่ประมาณเก้าคน 10 คนเลยล่ะ มีพ่อแม่ น้องชาย น้าบ่าว พี่สาว พี่เขย แล้วก็
มีหลานอีกนะ เอาละ สาวหมีก็กวาดเฮือนวนไปพี่น้อง มาฮอดนี่ก็มาจุไฟเซอเนาะ แล้วก็มาดังไฟตื่มอีก
แล้วเฮาก็มาคนเบิ่งน้ำหวานของเฮาพี่น้อง จะสุกแล้วไหมเนาะ
หอมกะทิซอยๆ เลยนะทุกคน
วันนี้น้องหมีก็จะทำอยู่คนเดียวนะ ส่วนคนอื่นในบ้านก็จะพากันไปไฮ่ไปนาไปดำนาเนาะช่วงนี้ ถึงฤดูดำนาแล้วนะทุกคน ตอนนี้นาเฮาก็ดำแล้วไปท่งหนึ่ง ยังอีกท่งหนึ่งเนาะ สาวหมีแม่นอยู่เฮือนกับแม่เอาหลานเนาะ แล้วก็เฮ็ดกบเฮ็ดกินไว้ท่า นึ่งข้าวเฝ้าไฟ
วันนี้
อยู่ทางบ้านน้องหมีบรรยากาศครึ้มๆ เหมาะกับการดำนาเลยพี่น้อง บ้านพี่ๆ FC ทุกคนดำนาแล้วไปเนาะ ทางบ้านน้องหมีตอนนี้กำลังดำนาอยู่แซวๆ หลายครอบครัวก็จะดำแล้วล่ะนะ นี่นะทุกคน บรรยากาศอยู่ทางเฮือนเฮาก็ประมาณนี้แหละเนาะ
ทีนี้เราก็รอให้มันสุกนะทุกคน สุกแล้วก็ปรุงลงมากินได้เลย
นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังฮ้อนเนาะ หม้อเฮากำลังฮ้อน ยังไม่เดือดแฮงเลย ขนาดดังไฟใส่แรงเลยนะ หม้อยังไม่เดือดเลย เดี๋ยวเราก็จะรอให้หม้อเดือดก่อนนะ โอ้ย นั่งเฝ้าไปนั่งเฝ้ามาลืมใส่เກືอพี่น้องเนาะ ຄຶດອອກແລ້ວກໍໄປເອົາເກືອມາໃສ່ກ່ອນຈັກໜ້ອຍເນາະ. ແລ້ວກໍຊິມເບິ່ງລົດຊາດມັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍເປົ່າ ເປົ່າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມັນຮ້ອນ. ແລ້ວຊິມເບິ່ງເນາະ ຖືກກັບໃຈ ຖືກກັບປາກແລ້ວບໍ່? ຍຳໆໆ ເອົາລະ ໂອເຄ ແລ້ວກໍນັ່ງເຝົ້າຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ສຸກແລ້ວ ອີກຈັກໜ້ອຍກໍຊິປົງແລ້ວນະ.
ຕອນນີ້ໝໍ້ນ້ຳຫວານຂອງເຮົາກໍເດືອດແຮງແລ້ວພີ່ນ້ອງນີ້. ສຽງເປັດສຽງໄກ່ກໍຮ້ອງຢູ່ແຊວໆ. ຕອນນີ້ນ້ຳຫວານຂອງເຮົາກໍສຸກໄດ້ທີ່ແລ້ວນະທຸກຄົນນະ. ດຽວສາມີກໍຈະໄປຕຽມຖ້ວຍບ່ວງມາເລີຍ.
ເຮົາກໍຈັບເອົາຖ້ວຍ ເອົາບ່ວງ ເອົາກະໂຕກມາໃສ່ຮຽບຮ້ອຍ. ວັນນີ້ແມ່ນຢູ່ສອງຄົນກັບແມ່ ກໍເອົາມາສອງຖ້ວຍເນາະ.
ກຽມຖ້ວຍໄວ້ຖ້າເລີຍ ຕຽມຖ້ວຍໄວ້ລໍເລີຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພາບບັນຍາກາດຕອນນີ້ຄືອາກາດດີມາກ ຝົນຫາກະເຊົາຕົກເນາະ ແລ້ວກະມີແບ້ ແບ້ແຊວໆຢູ່ທາງບ້ານນ້ອງໝີນະ. ແຖວນີ້ເຂົາລ້ຽງແບ້ຫຼາຍໆ.
ເບິ່ງບັນຍາກາດແລ້ວກໍໄປກິນຕົ້ມຫວານຂອງເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເຮືອນໃກ້ນະ.
ແລ້ວກໍມາລົງມືກິນຕົ້ມຫວານຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງ. ນີ້ນ້ຳຫວານຂອງເຮົາສຸກແລ້ວ ກໍມີແມ່ສຸກມາກິນນຳເນາະ. ຫວານສາລີ ຫວານເຂົ້າໂພດ ພີ່ນ້ອງເລິກເອີເຮີ. ທາງນີ້ກໍແມ່ນແມ່ຂອງສາມີກໍກິນເນາະ. ໂອ້ຍ ຖ້ວຍບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງໄດ໋ ເພິ່ນຜູ້ດຽວກໍໄດ້. ຖ້ວຍໃຜຖ້ວຍມັນເລີຍກັບແມ່ສຸກນະ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາລອງຊິມຝີມືຂອງນ້ອງໝີນ້ອຍນະ ວ່າຈະອະລ່ອຍແຄ່ໄຫນນະ. ສະຫຼຸບມື້ນີ້ກໍວ່າຊິມາເວົ້າພາສາໄທພີ່ນ້ອງ ວ່າຈະມາພູດໄທນະ ແຕ່ກໍເວົ້າລາວເວົ້າຜູ້ໄທປົນໄປຫຼາຍເຕີບເນາະ. ແບບວ່າເຮົາກໍຖະໜັດເວົ້າພາສາບ້ານເຮົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ດຽວສາມີກໍຊິຕັກຕົ້ມຫວານໄປກິນກ່ອນເນາະ ຊິມສີມືຕົວເອງກ່ອນ.
ສຸກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ทางเลี้ยงแบ้พร้อมพี่น้องเอ้ย
มาฮอดนี่น้องหมีก็จะได้ขอตัวไปกินน้ำหวานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้ใดสนใจมากินนำบ่น้อ
มา มาพี่น้องมา
ตอนเฮ็ดสุกก็กินไปแล้วฮอบหนึ่ง แล้วก็มากินอีกฮอบสองพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้ก็แม่นน้องชายเอื้อยของเฮาก็แม่นมาแต่ไฮ่มาแต่นา แล้วเพิ่นก็มากิน เฮาก็มากินนำเนาะ
มา วันนี้ก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคน บ๊ายบาย